มีแหวนราคาขึ้น
โอเค คิดคิดว่าน่าจะพร้อมกันแล้วใช่ไหม
พร้อมครับ
อ่าถ้าพร้อมแล้วผมจะคีย์ดันแล้วนะ
เอาเลยครับ
หนึ่งสองสาม
เอ้ยมันต้องทำ
ฟ้าผ่าเปรี้ยงตาย
เลี่ยง
เอ่อ ตัวนี้ยังไม่ได้ทำเฟซครับ
เอ้า
อ๋อไม่ไม่ไม่ขอแค่มีคนเปิดดันแล้วก็เข้าไปได้
ครับ
อ๋อโอเค
อ๋อแต่มันจะเดิน quest ต่อมันผมไม่แน่ใจมันจะเดิน quest ต่อได้หรือเปล่า เผื่อเผื่อทำ
อ๋อ
quest ในเรื่องเจ้าหญิงเมียต่อเผื่อทำ quest ในเรื่องซีแลนต่ออะไรพวกนี้
อ๋อแต่ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ต้องลงบ่อยๆอยู่แล้วนี่
ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เราไม่น่ารอด
เฮ้ยไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมี
โอ้ วันนี้รอดเชื่อผมเรามีระเบิดส่งตรงจากอิหร่าน
อ่า
ไม่เห็นยังมีเจเนเห็นไหมเนี่ยเจเน
เจเน่เอาทำอะไรวะ
คุณโชคเห็นเจเนปะ
เออ
มา
ผมไม่เห็นเจเนเลย
เราเราไม่มีแท้งกันเลยเหรอในทีม
เจเน่
นี่ไงเจเน
อ๋อเจเน่ใช่ป่ะโอเคจัดไป
นี่ไงเนี่ยเจเนเป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
เดี๋ยวผมเอ้ยอย่าเพิ่งเดี๋ยวเจเน่ผมเอาหมวก
ไม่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 เจเมเจเนเป็นภาระทุกอย่างให้ทุกๆคน
อ่ะ
ข้าว
คุณโชคเลือกอันไหนครับตรงกลางหนึ่งสองสามข้อสอง
ข้อสอง
น่าจะมีข้อเดียวที่เลือกได้มั้ง
ไฮรูอ๋อมันมีมันมีอักษรที่แปลว่าข้าวอยู่นี่
เออ เข้ามาแล้ว ใจเย็นนะครับ
ว้าว
ตัวแรกตัวอะไรครับ
ตัวแรกนักดาบ
กอนยูกอนยูน
เกาหลีอะเกาหลี
พอดี
ชิอ๋อโอป้า
อ่ะ ไอ
ใช้ธาตุ
ทหารคนนี้เปิดคลังได้ครับ เผื่อใครลืมของ
ใช้ธาตุน้ำยิงครับใช้ธาตุน้ำยิง
แกน้ำใช่ไหม
มันธาตุไฟ
อ๋อไอ้ตัวที่ผมฆ่าไปเมื่อ
ถ้าถ้า
นะ
เช้าเนี่ย
ถ้าพร้อมแล้วขึ้นมาข้างบน
กอนยูน กอนยูนไม่ใช่ธาตุดินเหรอ
อ่ะ
ธาตุไฟ
เออ
อ๋อเหรอ ไฟสองตัวเหรอเนี่ยมีพิวเรียวก็ไฟ
เฮ้ยตัวธาตุดินนี่หว่าธาตุดินธาตุดิน
อ่ะขึ้นมาขึ้นมา อ่ะขึ้น
แค่ไฟธาตุไฟ
เมื่อกี้ผมเออผมก็ว่าเมื่อกี้คุณอินที่อ่านให้ผมฟัง
มาขึ้นมาเดินขึ้นมา อ่ะทุกคนพร้อมไหมครับ
เอาครับ
ก็ก็เลตโก้
ถ้าถ้าพร้อม ถ้าพร้อมท่านถ้าพร้อมขอสัญญาณบอกหน่อยว่าวิดพื้นสิบทีก็ได้
เอ้ยคุณโชคอย่าเพิ่งบอกกิมมิกก่อนต้องทำอะไรอย่าอย่าเพิ่งกิมมิก
ไม่ไม่ยังยังไม่เริ่มยังไม่เริ่มตอนนี้อ่ะผมจะเปิดแล้วนะ
ตัวแรกนั่งนะ
อ่ะเข้าไป
ไม่ใช่ดิ เดี๋ยวดูบอสก่อนตัวแรกเป็นตัวอย่าง
go อ่ะบอสตัวแรกเจเล่าไดฮอน
นั่งครับ
อ๋อแดฮยอนแดฮยอนกงยูนชื่อเมือง
หนึ่งอ่ากัน กันกึ่งกันกึ่งแล้วก็ บอสมันมีท่าอะไรสักอย่างอ่ะตอนนั้นผมโดนแสนสี่ไม่รู้ท่าอะไร
ที่หายผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนหมวกไม่ได้
อ่า
เปลี่ยนละ
พอการ
ทำไม
เดินรอด
เกิด safety wall ใส่คนแท้งแล้วก็คนแท้งกรุณากันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะ water ball น่าจะลงไปคุยกับล่ามะม่วง
คุณปิง
โอ้ชิตผมไม่ได้เอากันน้ำมาเลย
ให้คุณแฟน ทำดี ลงได้เรื่อยๆใช่ไหมครับ
ครั้งอ่าเรา continue ได้สามครั้ง ถ้าพลาดเรา continue ได้สามครั้ง
เดี๋ยว
ขอบัฟ เอ เอส พี ดี มากกว่านี้ได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวเพิ่งหนีรีบของนาย
ฮะ อ่ะโอเค
นายแทงนะนายแทงใจเย็นนายไม่ได้ตัว damage
เฮ้ยเงียบเงียบดิ
นายรีบ
อย่างน้อยก็ทำประโยชน์หน่อยดิ
เฮ้ยหยุดหยุดหยุดดิหยุดดิ อ่ากิมมิคของห้องนี้คือ
คุณหมุน
เมื่อบอสเริ่มไล่เวทคือมันจะมีจังหวะหนึ่งที่บอสมันจะไล่ skill อะไรสักอย่างนานๆแล้วมันจะมีคิตตันโผล่มารอบตัวกันบอสไว้ ถ้ามันเริ่มไล่เวทให้เรากดนั่ง
ได้ครับ
อืมกดนั่งแล้วก็รอรอรอจนกว่าไล่เสร็จแล้วมันจะทำอะไรสักอย่าง
อืม
ถ้ามันขึ้นเสียงถ้ามันขึ้นเหมือนกับเอฟเฟกต์เหมือนกับเป้งเหมือนกับเหมือนกับ
อ๋อ
barrier ไคลี่อะ ขึ้นบาขึ้นขึ้นเอฟเฟกต์นั้นปุ๊บคือปลอดภัยก็กดยืนได้แล้วก็ตีต่อ
โอเคครับ
หรือหรือจะรอจนกว่าคริสตัลรอบตัวมันจะหายไปก็ได้ค่อยตีมันต่ออะไรประมาณนี้
แป๊บนึง
ง่ายๆไอตัวนี้ไม่ยากไอตัวนี้จะง่ายสุด
มัน มันมันใช้ท่าปั่นจักเกอร์นอตครับเลยต้องก้มหลบตามบดาบมันมันคอขาด
อ่ะโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่ง
อ่าจะ progress จะ
โอเค
progress เนื้อเรื่องดีๆหรือจะเริ่มหรือจะบันเทิงกันทันหรือจะบันเทิงกันเลย
บันเทิงเลยก็ได้มั้ง
หมดเลยเลย
บันเทิงเลยนะ
อืม
เออร้อยเก้าสามแล้ว
อยู่อยู่กระจายคนละมุมไหมครับเผื่อแบบใครตายจะได้ชุบได้
เฮ้ยอย่าเพิ่งปั่นดิเฮ้ยรีบเหรอ
ไป อ่ะบันเทิงเลยนะ
เอาสัญญาณเอาสัญญาณล่วงหน้า
หนึ่ง สองสาม
โอเคไม่ไม่อุ้ยอู้
นั่งนั่งลูกนั่งนั่งนั่ง
นั่งครับ นั่งครับ
ผมนั่งแล้วผมนอน
ปลอดภัยครับ
เป่งแล้วครับเป่งแล้วเป่งแล้วเป่งแล้ว
เลยเนี่ย
ลุย
ไม่ได้ไม่ได้ผมไม่โดน
เฮล
นั่งครับนั่ง
นั่งนั่งนั่งด่วนนั่งนั่งนั่ง
เป่งแล้ว
นอนไปแล้ว
ตายไปหนึ่งคน
เห็นไหม
ทำไมตายบ่อยแต่ว่านาย
ตายโอ้ยอู้
ไม่ได้แล้ว
สุด
ยิงไม่โดนเลยว่ะ
โอเค
ตายแล้วครับ
มาแล้วโอเค
บอยมายิง
ของตก
รัว
โอเคชุบผมได้แล้วบัฟหมดแล้ว
ผงเหรียญตกโอบุบ็อกตก
ไอ้ไอ้คนนี้ต้องชุบเราไปต่อเลยครับไม่ต้องชุบใครก็ได้
การตกปะ <laughs>
ไปเลยก็ได้ครับผมโดนบูลลี่
อ่ะ
นายไม่ฟังอ่ะนายไม่
ไม่มีใครช่วยเลย
โอเคผมจะ
ฟังอ่ะ
progress เรื่องต่อนะ
ถึงพักกันนอนเอาดีกว่า
ไอเดี๋ยวมันขึ้นไปข้างบนได้เลยปะ ไม่มีใช่ไหม อ๋อผมต้องคุยกับ เอ็น พี ซี โอเค
การ์ดตก
มีใครติดคำสาปหนึ่งนาทีหรือเปล่า
อันนี้ คำสาปอะไรครับ
หลุดแล้ว
ไม่มีครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะเออขึ้นไปเลยครับ
ตัวนี้
อ่ะห้องสองพี
ตัวนี้แพ้ไม่แพ้น้ำแพ้
เอล
ยู
น้ำ
ธาตุไฟ
เวีย
แม่น้ำ
อ่า
ไปชนผมอีกเหรอ
ห้ามใส่กันแข็ง
โอ้โอเคไม่ไม่ได้ใส่พอดี
ใครใครใครใส่ใครใส่กันแข็งถอดออกเดี๋ยวนี้
อืมผมต้องถอนแล้ว
แล้วก็พยายามกันไฟ
สตาร์เตอร์ คุณโชค starter Ranger มันกันไหมไม่กันใช่ไหม
ไม่กัน
ไม่กัน
อืมถ้าถ้าไม่กันก็โอเคใครใส่กันแข็งถอดออกนะฮะ
เดี๋ยวก่อนนะรุ่นไหนรุ่นไหนจะไม่มาแทงให้จริงๆนะ
รุ่น รุ่นไหนกันแข็งไหมครับ กัน frozen ไหม
ผมแข็งอยู่แล้วผมผมแข็งครับ
อ๋อแข็งใช่ไหมโอเคแข็งได้
แข็งได้
เมื่อเริ่มกิมมิคบอสมันจะไล่แจ็คฟอร์สที่โคตรแรง
ให้เป็นแข็งให้แข็งไว้ให้
ก็ ก็รับก็รับแจ็คฟอร์สให้แข็งเอาไว้ อ่าแค่นั้น
ตายไหม
อ่าถ้าถ้าเราติดแข็งถ้าเราติดแข็งเราจะรอดถ้าเราไม่ติดแข็งมันจะมีเอฟเฟกต์เหมือนกับระเบิดใส่ตัวเราแล้วเราตาย
งั้นผมโดน
บึ้ม
อ่า
ระเบิดแลนไม้ใต้ตัวใต้ตีนเลย
อ่า
เลยปุ๊บ
อะไร
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์มัน
ตายปั๊บ
บอส
landmine อะแล้วก็ตาย
บอสมึงธาตุไฟมึงไล่น้ำ
เพราะนั้นกรุณาเพราะนั้นกรุณาใส่กันน้ำด้วย
เดี๋ยวนะฮอร์โมนอยู่ไหนโอเค
แล้วคุณโชคใส่กันน้ำอย่างนั้นเหรอ
อ่าแล้วก็ ระหว่างสู้บอสจะมีตัวกิ๊กกี้ตัวเล็กอยู่โผล่มาเป็นเป็นไอ
ยี่
เป็นฮิวฮิวทอนตัวเล็กๆไอไอพวกนั้นไม่โจมตีก่อนไม่ต้องไปสนใจมัน ฆ่าบอสอย่างเดียว
อืม
อัดบอสอย่างเดียวประมาณนี้แหละ
คิวคิวคุณโชคถ้าไม่มีกันน้ำตายปะเนี่ย
อ่ะอาจจะตาย
ผมไม่มีกันน้ำอ่ะ
ก็
เชื่อมั่น
ก็อาจจะตายระวังด้วย
เชื่อมั่นในเพื่อนร่วมทีม
เออ
โอเค
มั่นใจว่าจะรอด
จะโปรเกตในเรื่องหรือจะเอ่อบันเทิงเลย
เชื่อมั่นในเจเน ไปเลยครับมาเทิงเลย
ไปเลย
อ่ะบันเทิงเลยคุณพรวางกับดักด้วย
ไอ้นี่ก็ปัด
อ่ะ
ที่กัดไปไหนวะ
ไปนะ หนึ่งสองสาม ทันไหมไม่
ยังไง
หยุด
โอ้มันก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่
เนี่ยอยู่เฉยอยู่เฉย
โอเคปลอดภัยครับ
แตกหนึ่ง
ลุยต่อแตกหนึ่ง
มันแตกได้ยังไงวะ <chuckles> หมดขนาดนั้น
โอ้
หยุด
มันมี skill อะไรบางอย่างที่เป็นระยะใกล้มาก
เฮ้ย
ชิบหาย
เฮ้ยทำไมผมไม่
ผมไม่
ไม่แข็ง
แข็งอ่ะ
ตายเด้เอื้อ
ๆโอ้ยนั่นไง
ฆ่ามาให้ตายทีครับ ผมติดเฮลแล้ว
ชิบหาย
โอ้
ใช่
ชุบแม่ครับเจเทล
อ่าโดนโดนอันนี้
ชุบไม่ได้แล้วชุบไม่ได้แล้ว
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
ความหวังอยู่กับพวกคุณแล้ว
ไปอยู่ใกล้ๆเลยถ้าถ้าขึ้นกล่องผมว่าไปอยู่ใกล้ๆเลย
เออ ไม่ไม่ ระวังเมโทร
มีความหวังอยู่ที่
มิสมิสมิส
ไม่รู้ตัวเลยวะ
รูมไนท์
มิส
เออ
ได้ได้เชื่อผมสู้ๆ
เออดอกทองมาหนึ่งก้อนกับสองเหรียญ
โอเค อ่ะตอนนี้ทุกตอนนี้คนทุกคนสามารถชุบได้แล้วครับ
สุปีครับสุปีตัวเดียว
เฮ้ย
เก้า
บักตำแหน่งวะ
คุณโชคหรือว่าเราอยู่ไกลเกินรัศมีที่จะโดนแจ็คฟอร์ดวะ
เป็นไปได้
เมื่อกี้ไอ้แจ็คพอตมาทางขวาอย่างเดียวครับ
ไม่ไม่คุณเดฟ
เราเราชุบครบแล้วครับ
คุณเดฟอาจจะมีผลด้วย
อ่ะโอเคครบแล้วใช่ไหมไปต่อ
ชูเขาแล้ว ไม่เลย
รู้สึกแจ็คฟอสเมื่อกี้จะมาทางขวาอย่างเดียว
ใช่เมื่อกี้แจ็คฟอร์ดของผมไม่โดนเลย
อ๋อ เอ่อเกินนาเกินนางงดคุยกับ เอ็น พี ซี นะผมจะไปต่อ
ครับผม
อืม
โอเค
เมื่อกี้ผมอยู่ที่ขวาไงมันเลยโดนทางผม
อ่ะ
ไอ้เจียวเอียป่ะครับ
ผมว่า
เดียวเอีย
แพ้ลม
โอเคผมมีการลม
เป็นธาตุลมเป็นธาตุลมแพ้
แพ้ดินแพ้ดิน
แพ้ดีแพ้ดี
ดิน อ่ะ กิมมิคของไอ้บ้านนี้จะลำบากนิดนึง
หลบหลบกับอีนี่ป่ะ
ตัวนี้แทงได้ตัวนี้มีการลม
หลบกับอีนิจาป่ะ
เมื่อมันเริ่มไล่เวทให้มองหา เอ็น พี ซี สาวคนนี้ เราต้องเข้าไปอยู่ใกล้ๆมันในระยะรู้สึกจะสองคูณสองช่อง
คนไหน
เย็ดเช่
และ
ยืนประชิดอ่ะ
และและทุกคนและและทุกคนในตีต้องเข้าไปให้หมดทุกคน นะครับ
ไม่ได้เลย
อ่า ถ้าทุกคนในปาร์ตี้เข้าไม่ครบตายทั้งตายยกตี้
น
คุณแทน
ี่
เป็นไปได้ไงอ่ะนี่มันเหมือนพี่นายหน่อยพี่เลย
ถ้ามีคนตายคนหนึ่งทำไงอ่ะ
อะ
ตายแล้วไม่เป็นไร
ถ้าตายแล้วไม่เป็นไร
อ๋อคนแท้ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง
อ่ะ พยายามมองหา เอ็นพี
สู้ๆทุกคน
ซีดีๆครับแล้วก็เจียวเอีย
เฮ้ยตัวนี้ผมน่าจะทนได้นะผม
ส่วนท่าโจมตีของมันคือ
เฮ้ย
จริงๆไม่ค่อยยากมีแค่ Earthquake ที่น่ากลัว
ยืนบนเลย
อืม
อ่า
ใครใคร
ตัวเอียตัวเอียขนาดไหนครับเนี่ย
ใครมียาแอนไหม
แล้วก็กันลม
มีใครมียาแอนไหม
ถ้ามีกันลมกันลมไว้
เอใส่กันลมเรียบร้อย
ใครมียาแอนกดให้คุณแทนตายตอนนี้นะครับอย่าให้เขาอยู่
อ่ะ
เฮ้ยผมผมมี อี ดี พี ส่วนตัวบ้าหรอ
อ่ะ โอเคเตรียมตัว พร้อมแล้ว ครับ
Let's go ครับถอยหลังให้ด้วย
พร้อมครับพร้อมครับ
อ่ะโอเคพร้อมแล้วครับ สิบห้าสิบสี่สิบสาม
โอ้
นานไป
นานไปสามสองหนึ่งเริ่ม
เยอะเกิน เนี่ยเอาเอา
ไปอุ้ย
โอ้โหแม่งไม่
อุ้ย เอ็น พีซี อยู่ไหน
ได้แรงขนาดนั้นนะ
เจอยู่ไหนเจอยู่ข้างบนเลยครับ
อุ้ยอยู่ข้างบน
บนขวาบนขวาบนขวาบน
ฟ้า
ไอ้เหี้ยไกลเกินไกลเกิน
เออชิดนายหน่อยเพ่ชิดนายหน่อยเพ่
เฮ้ย
ปั๊บคุณปั๊บ
เฮ้ย
โอ
แตกไปหนึ่ง
ชุบ้ได้ชุบได้ชุบได้
เดี๋ยวผมช่วยให้
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
โอเค
ไปตีบอสไปตีบอส
มันมันมันตัวเหลืองอ่ะตัวเหลืองอ่ะ
โอ้ คิดได้ครับ
ชุบ
ผมพูด
ได้
ดิชุบดิ
ช้าเหรอขอโทษ
ได้ได้เอ
พระชุบพระ
แป๊บรอก่อนใจเย็น
ไม่ถ่าย ชุบไม่ทันแล้วชุบไม่ทัน
หาพระไอ้หา เอ็น พี ซี เอ็น พีซี
บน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 
อยู่บนเอ็นพีซีอยู่บน
ขโมยขโมยขโมย
เอ็น พี ซี อยู่บน เอ็น พี ซี อยู่บน
ตอนนี้ชุบได้ไหม
คุณแทน
ไม่
อ๋อชุบ
คุณแทน
ได้ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้สิ
ไม่ได้แล้วเหรอ
คุณคุณแทนอะไร
ๆเฮ้ยมา
ติดเฮลไปแล้วครับ
แต่ยังชุบไม่ได้ยังชุบไม่ได้เดี๋ยวรอแป๊บ
โอเค นานี้
อันนี้
รอแป๊บ
คุณแทนคุณแทนพ้นระยะ
โอเค
เอา ก็เมื่อกี้ก็ว่าอยู่ในนั้นแล้วนะ
ไม่
เด็กไอ้นี่ปะโฮมุน
เป็นไปได้
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวหรอ
เป็นไปได้
เกี่ยวดีมาอยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเด้
เป็นไปได้
วอด
หยิบไป
อ่ะโอเค
เกิดเกิดเกิด
เลยนะ
ออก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 
อย่างวะ
เอาใหม่เอาใหม่เอา
เออใช่
อ่ะโอเคคุณพรมาแล้วพร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมครับ
โกโก้เลตโก้เจเนติกวิวแค่ ตายหา มัน
อ่ะ continue
อ๋อห้ามคุยกันเมื่อกี้ต้องให้หัวตีคุยเนาะ
ใช่
เค
คุณพลอยว่าพิมพ์พิมพ์พิมพ์เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมด
หนึ่งเก้าสาม
คนติด
continue ก็เป็นเป็นเป็นแบบเป็น
นึกถึงไอ้นี่แหละเคาน์เตอร์
อืม สองหนึ่ง
ประตูมิติ
โกโก้เลตโก้
ไปแล้วมาสู้เลยไหมครับเดี๋ยวต้องคุยกับบอสต่อ
คุยก่อน
ต้องคุยต้องคุยก่อนต้องคุยก่อน
คือมัน reset
อืม
ผมบอกเลยว่า
บอสใหม่อะว่ากันง่าย
เรายืนแยกไหมเออจะหา เอ็น พี ซี ง่าย
อ๋อเออ
ก็ได้
ผมว่ายืนแยก
ก็ได้นะ
แต่จริงๆมันก็ จริงๆถ้าเรายืนเป็นแบบสี่เหลี่ยมรอบตัวไม่ต้องไกลขนาดนั้นมันก็น่าจะได้
ผมผมว่าบอกเป็น
ๆโดด ก็โดดเอิร์ธไป
นำ
ครบเลยเด่น
อ่า
ผมว่าบอกเป็นนำแผน
ไม่เออเขาไม่ได้แรงขนาดนั้นจริงๆอ่ะ
ไม่ไม่ยืนยืนแบบนี้ก็ได้ล้อมล้อมวงบอสเออ
ๆแต่เมื่อกี้โดน thunderstorm
เออเออ
ล้อม
ตายไม่ใช่เหรอยกทีมเลย
ให้คุณพรให้คุณพรวางระเบิด
หรอ
อ่ะโอเคพร้อมอ่ะโอเคพร้อมไหมครับผมจะนับ
กันไหม
บอกเป็นนำแผนไหมครับ
ถอยหลังนะ
นับไปหลังให้หน่อย
สามสิบห้าสามสิบสี่
ไม่ใช่
ไกลไปแล้ว
เวท
อ่ะโอเคเตรียมตัว
คุณพรจะบอมก่อนไหมครับ
คุณพรบอมก่อนไหมครับ ขอขอระเบิดหนักๆโอเคสาม
เออนี่
สองหนึ่งเริ่ม
ไม่อยู่ตรงนี้อะ
โอเค
พี ซี
มันดูแรงจัง
อยู่ พี ซีอยู่ไหนอะ
เอ็นพี ซีอยู่
ยังไม่เกิดยังไม่เกิด
มา
ผม
ข้างล่างข้างล่าง
ตรงผมตรงผมข้างล่างล่างล่าง
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ผม
แนบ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 ชิดแนบชิด
ขยับ ผม
แนบแล้วแนบแล้ว
ขยับไม่ได้ผมกดเดินไม่ได้
โอ้ กูไม่ชุบแล้วกูไม่
โอ้ย
ผมไม่คือมันไม่ได้เป็นรถ
ชุบแล้วแม่งเปิดกูชิบหายเลย
มาแล้วครับมาแล้วครับ
คือคือผมเดินไม่ได้ผมติด
แยกแยกแยก
แยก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 เดี๋ยว
กระจายกระจายกระจายตัวกระจายตัว
ติดติดหินสินะ
ไม่ไม่อยู่ข้างล่างได้
มีซีเกิด
หาเอ็ม
อยู่ได้อยู่
พี ซี หา เอ็ม พี ซี หา เอ็ม พี ซี
อยู่ไหนเฮ้ยเอ้ยอยู่นี่
ขวาขวาขวา
ขวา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 
อยู่ขวาอยู่ขวา
แหลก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 เดินไม่ออกเดินไม่ออก
ปลอดภัยแล้วครับ
คุณโชคคุณโชค
ปลอดภัยปลอดภัย
เรียบร้อยโดนเล็ง
คุณโชคคุณโชค
คุณโชคพ้นว่ะ
อ่ะฮะ
ล้ำหรือเปล่าคุณโชค
คุณโชคพ้นว่ะ
ไม่รับไม่รับไม่รับ
เกือบ
ได้อยู่ได้อยู่
คือถ้าถ้าเรามาเดินตรงจุดอะมันจะมีเหมือนกับเอฟเฟกต์ขึ้นมา
นี่มัน
ถ้าสังเกตดีๆ
แยกเลยครับแยกเดี๋ยวโดนผ่าหัว
อ๋อ
ตายแล้วครับ
เย้
เย่
หินดำหินดำ
โอเค
มันออกด้วยเหรอ
โอเคโอเคโอเคครบแล้วไม่มีใครตายไปต่อ
โอ้ไม่ต่อเลยห้าร้อยร้อย
อ่ะโอเคไปต่อนะ
เฮ้ยคุณโชคคุณโชคถามหน่อย ดี โอ เอ มีรถเข็นด้วยครับ
เมื่อกี้เรื่องเมื่อกี้แม่งความพีคไม่ได้อยู่ตรงที่ว่าผมแบบผมอันนี้แม่งผมโดนหินอะโดนหินรอบตัวบอสแบบ
อ่ะ เอ่อ ทุก
ขังอะ
เอ่อทุกคน
ก็เพราะว่าไม่ยอมดูของคุณวีไง
ทำไม
ทุกคน
เพราะคุณวี
ไม่ใช้ตัด
อ่าไม่มีใครคุย
ก็โดน
ไม่ไม่ใช้แคนนอนวะ
เอ็น พี ซีอยู่ใช่ไหม ไม่มีใครคุยอยู่นะโอเคไปต่อ
ไม่มีครับ ไม่ใช่คาแคนนอนนะครับทุกคน แต่คาแคนนอนก็ได้นะ
ตัวนี้ตัวนี้แพ้ลมใช่ไหมครับ
อ่า คาเดสยากสุดละ
แพ้อะไรครับแพ้อะไร
อันนี้
ธาตุเป็นธาตุมืดป่ะครับ
คาเดสเป็นธาตุมืด
ไอ้เหี้ยเอามาตู้ยกเว้นลูกโบลี่คุณจีนยกให้ผมหน่อย
อืมโอเคมีมาของที่
มันจะมีมันจะมีลูกบอลพลังอ่ะเกิดขึ้นมานะแบบ
ยกให้ผม
เอ็น พี ซี แบบเมื่อกี้เนี่ยสี่มุมวิ่งเข้าหาลูกบอลและอยู่ในลูกบอลให้ได้
คือ
นอกลูกบอล
ลูก ลูกโฮลี่ไม่ใช่ลูกนี้
ผมบอกก่อนรอบ ไอ้ลูกบอลอ่ะมันจะเป็นเหมือนกับ
อันนี้แหละโฮลี่
barrier เออ
อันนี้โฮลี่เหรอ
ซึ่งอ่ะ
เออสับผิด
ซึ่งรอบแรกมันจะโผล่มาแค่มันจะมีครั้งเดียว อ่ะ
ผมไม่เคยเห็นเลยลูกเนี้ยเหมือนลูกโอลี่เลย
มันจะมี barrier แค่ครั้งเดียวแต่รอบตั้งแต่รอบสองไปต้นไปอ่ะ barrier มันจะขึ้นมาสี่ครั้ง ต้องหลบให้ครบทั้งสี่ครั้ง
หนานี่
เพราะงั้นถ้าเป็นไปได้ฆ่าพยายามฆ่ามันตั้งแต่พอพอ
ใครอยู่นอกบาเรียตาย
barrier หมดปุ๊บอะใส่เต็มที่ฆ่ามันให้ตาย
มันจะเป็นพื้นลงมาเราต้องไปหลบตรงที่มันให้หลบใช่ไหมคุณโชค
ใช่มันมันจะเป็นเหมือน barrier เป็นเป็นลูกกลมๆโผล่มา
บาเรียกลมๆอ่ะมันโผล่
ให้ให้
โอเคครับ
ให้ให้นึกถึง skill ฟื้นเลือดนินจาออร่าแบบนั้นอะ
ขึ้นมาแบบเอ็นพี ซีเมื่อกี้
อ๋อไอเพียวโซใช่ไหม
เออเพลโซอะมันจะมีออร่าแบบนั้นวิ่งให้ทัน
ใช่
แค่คิดว่าน่าจะแปลก
วิ่ง
มันเร็วมากไหมคุณโชคหรือว่า
ไม่นานอ่ะเอาง่ายๆแบบเอ็น
ไม่นานไม่นาน
พี ซี เมื่อกี้เนี่ยแบบ เอ็น พี ซี เมื่อกี้เนี่ยแต่มันจะเร็วกว่านิดนึงมั้งไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวก็รู้
ถ้าเข้าถ้าเข้าถูกตำแหน่งมันจะเหมือนมันรู้สึกมันจะขึ้นเอฟเฟกต์คล้ายๆไคลี่ คล้ายๆติดไคลี่ถ้าผมจำไม่ผิดแต่มันจะมีเอฟเฟกต์อยู่
และ
อืม
ใครชนน่ะ
จะ
ไปชนอ่ะ
ผมนั้น
แพ้นะครับ
ให้ให้ให้คุณพร
ไปดิ ไปดิหน้าที่ชน
อ่ะ
อ่ะได
อ่ะไป้
ได้ได้
อ่ะโอเคพร้อมยังครับ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งสลับของก่อนถ้าจะชนต้องต้องอีกชุดหนึ่ง
พอระเบิดเดี๋ยวระเบิดคุณพร
คู่
บอมบาตีโซเลยครับ
อ่ะโอเคพร้อมยัง
บอมแฮ
ยัง
พอแล้วคุณพอ
ร์แฮร์
ใจเย็นใจเย็นคู่คู่
วางเปิดมาคุณพอเนาะ
อ่าต้องใส่เสื้อดาร์กหรือ
ไป
ช้าแยะมันช้าแยะช้า
เปล่า
พร้อมพร้อมพร้อมละพร้อมละไปเลย
แยะ
ไปครับกดแล้ว
อ่ะไปเลยก็ได้
อ่ะโอเค
ยังไงก็เหมือนที่
อย่าหมุนเยอะอย่าหมุนเยอะมองไม่เห็นบอล
อ่ะโอเคครับ สามสองหนึ่งโก้
ชิบหายระเบิด
ระเบิดระเบิดเอาไปลูก
ระเบิดด้าน
คลิปนี้ครับ
มีเกิดที่มีเกิด้
โอ ย
บาเรียอยู่ไหน
ชุบ
บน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 
ข้างบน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 
อบ
โห
เฮ้ย
ชิดในหน่อย
โดน
โอเค
พี่ชิดในหน่อย
บัง
ปลอดภัย บัวครับ
ออกมาแล้วครับ
ทันไหมทันไหมตายไหม
จะตายแล้วครับจะตาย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 
โอเค
รอเลยสุดยอด
โอเคโอเค
อ้าวนี่เราก็ถึงบอส
มา
ในที่สุดเราก็ได้ซัดคอเซอร์แล้ว
ใช่แล้ว
ไม่เป็นไร ทุกท่านกรุณางดคุย เอ็น พี ซี นะครับ
กิมมิคคอสเตอร์
กอเซอร์จะมีทั้งหมดสี่เฟสใหญ่ๆ
มันต้องตีเสา ต้องตีเสามาแล้วผมได้ผิด
สีเฟสใหญ่
เฮ้ยนี่มันพื้นที่ที่เราคุ้นเคย
เตะควอนตีนครับเตะควอนตีนไปลงเคแมทกันครับทุกคน
นี่ไงจะเสร็จเท่านาที
แฮ่
เอาไม่ใช่มาสาม
ไปแยกย้ายไปนั่น
เออแบบนี้เลยผมว่านะ
ทำไมทำไมมาสองเปลี่ยนกันแบบ
อ่ะโอเคเราจะสู้แบบไม่รู้อะไรเลยหนึ่งสองสามโก้อ๋อยัง
ได้ ไม่ใช่
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 
อ่า Phase แรกคือพยายามอยู่ชิดๆกันไว้ดีกว่า เพราะว่า บอสมันมี Hell Judge ที่แรงแบบบิดามารดอนแรงมาก
อืมธาตุอะไรครับเนี่ย
ตอมกัดด้วยนะ เดี๋ยวโดนตอมกัดด้วยนะ
นิวมากนะ
เอาท่าอะไรยิงครับ
ตอมกัดดอกละสองแสน
มี Hell Judge มี Storm Gust นะฮะ
มัน ไอ้บอสบอสพัดผีดิบ
เอา Holy ยิงนะทางนั้น
อืม
ต้องโฮลี่แหละ
มันก็ต้องโฮลี่แล้วนายจะอะไร
เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ
ไงเอา
นายจะอะไรยิง
ฮะ
เอานี่ลูกไฟไง
อ่ะก่อนอ่ะก่อนอื่น
ไม่ได้เหรอ
phase phase แรกของมันคือ
เปิดลองดูดี
คือ Super Giga Hell Judgment ก็พยายามหลบก็นิวมากับ Safety Wall ให้พร้อม อันนี้ อันนี้อาจจะต้องเหนื่อยคุณป๊อปนิดนึง
<laughs>
ซ้อมซ้อมซ้อมเลยซ้อมเลย
ไปเลยคุณป๊อปซื้อรองเท้ามาเลย
ตังอะครับ
อ่ะแล้วสักพักหนึ่งนะครับ phase สอง มันจะมีไอเสากระดูก เอ็น วาย เคน ไอกระดูกอะโผล่มารู้สึกไม่ผมไม่รู้กี่ตัว
ค่ายเร็วที่สุดเหรอ
เรามีเวลาประมาณสิบห้าวินาทีฆ่าให้หมด
สี่ เหมือนสี่นะคุณโชคคุณ
อ่า
ห้า
คุณคุณคุณว่าสี่
มีมีเวลาสิบห้าวินาทีในการฆ่ามัน ถ้าฆ่ากระดูกไม่หมดตายแตกยกตีครับ
ดีมากครับ
อ่า
อ่า แล้วต้อง
skill ส่วนใหญ่เป็นภาคเนาะ
อืม แล้วตั้งแต่ phase สองเป็นต้นไป
ตี
แล้วตั้งแต่ phase สองเป็นต้นไป พอเข้า phase สามมันจะเริ่ม เอ่อ คุณปิงปอง จำเส้นทางไปคุกจำเส้นทางไปคุกได้ไหม
ฮะ ได้ได้ได้
หลังหลังใบจากเลือด เราโดน debuff อะไร
โอ้โห
เราจะติด debuff นั้นกันทั้งตี้ครับ
สูบ สูบสูบเลือดแบบ
รับอะไรอ่ะ
ไม่ต้องปั๊มอะครับ
คุณคุณพรจำได้ใช่ไหม นั่นแหละครับ
บัตรสีเลือด
เราจะติด debuff นั้นกันทั้งตี้และติดจนจบเกม
ดูดดูดทีละ
นี่เหรอ
ดูดทีละสิบห้าเปอร์เซ็นต์หรือว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์
ดูดเลือดทุกๆห้าเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดห้าเปอร์เซ็นต์ทุกๆสามวิ
เราก็ต้องฆ่ามันภายในหนึ่งนาที
อืม อ่า แล้วก็แล้วตั้งแต่ phase นี้มันจะเริ่มใช้อันนี้แล้วด้วย Mandragora Howling ก็เตรียม Elora Candy ให้พร้อม
อืม
แล้วนอกจากนั้นมันก็จะมีตัวคล้ายๆ Ancient Mimic หรือ Mimic นี่แหละ รู้สึกจะเป็น Ancient Mimic จำนวนมากโผล่มา เป็น Ancient Mimic ที่เกิดตลอด เพราะงั้นเพราะงั้นไม่ต้องไปฆ่ามัน
อืม
ฆ่าแต่บอส
อืม
มันไม่กัดเราก่อนใช่ป่ะคุณโชค
อ่าใช่มันผมไม่ได้กัดเราก่อน
กันก่อน
ไอ้เหี้ยเลือดกูเหลือหนึ่งอย่างงี้
อ่ะ แล้วก็ ตอนมันใกล้ตาย มันจะเกิดมันจะเสกไอตัวจิ๋วๆไอชื่ออะไรวะ กูม ตัวจิ๋วๆซึ่งซึ่งกูมตัวจิ๋วๆมันจะมีสองธาตุ
กู
ธาตุไฟกับธาตุน้ำ ผมไม่แน่ใจว่าต้องฆ่าให้ถูกธาตุหรือเปล่า
อืม
คือมันจะมีคำพูดบอก พูดแห่งธาตุอะไรสักอย่างเอ๋ยจงจงกำจัดมันให้สิ้นประมาณนี้
อ๋อเฮ้ยมีธาตุไฟกับธาตุลมครับธาตุไฟธาตุลม
อ่าแล้วมันจะมี อ๋อไฟกับลมใช่อ่า ต้องฆ่าให้หมด ผมไม่แน่ใจว่าฆ่าผิดแล้วเป็นอะไรหรือเปล่า ถ้าฆ่าไม่หมดก็แตกยกตี
อืม ตายตายตาย
อืม ประมาณนี้คร่าวๆ
ค่าหมดบอสไปครับดอกก็รวยนะครับ
ฆ่า
อืม ผมคำแนะนำสำหรับผมคือฆ่ามันให้ตายก่อนที่มันจะใช้ไอ้ทั้งหมดนั่นที่ว่ามา
ยากนะ
อืมก็
เลือดเลือดอะไรครับเลือดอะไร
ไปบอลเยอะๆแล้วก็รีดฟูดแล้วก็วัน ไม่น่าจะยาก
อืม
แล้วกด unlimit เลยไหม
ยากยากใช่ไหม
เลือดเลือดมันเท่าไหร่ครับคุณโชค
รอเฟสสองด้วย
ห้าสิบล้านครับ
ไม่เฟสแรกกับกดได้กดไปเลยนะ limit อ่ะจริงๆแล้วอ่ะ
เออ อ่ะโอเค
ก็กดกดไปเลย
คุณกิน งั้นเดี๋ยวผมกดเลยนะ
คุณพรผมฝากผมฝากความหวังไว้
โอเคทุกคนครับพร้อมหรือยัง
ผมฝากความหวังไว้ที่ระเบิดคุณ
พร้อมแล้ว
limit แล้วครับ
พรได้
เนี่ย
อ่ะโอเค ลุยนะ
ครับผม
ไปเลยโกโก้เลโก
หนึ่งสอง โก้
ไม่เห็นเลือดด้วย
เฮ้ย คนดึง
มันเป็น เอ็ม วี พี ครับ
โอ้ ปั๊บเฮลมีตายแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกไปชุบให้แป๊บนึง
แข็งกันหมดเลย
ไม่แข็งแข็งอยู่เฮ้ย
แป๊บแป๊บแป๊บ
แข็งว่ะ
อีเมกแรกเกิด
เสาหือเสาหินเสาหินตีเสาหิน
เดี๋ยวฆ่าให้
เดินไม่ได
ตีเสาหิน
้ <laughs> ติดหิน
ตีเสาหินขวา
แข็งติด
แข็ง
มือขวา
แข็ง
อยู่ครับผมอยากตีมันอยู่
มือขวามือ
เอามือเหรอโอ๊ย
เย้
ไม่ทัน
ไม่ทันฮะ
ไม่ตายเสาสุดท้ายไม่ตาย
โอเคผมต้องพกโล่ผมต้องพกโล่กันสโตนมา
อ่ะ มีแค่สองอันใช่ไหม
อ่าเหลือสิทธิ์คอนดิวอีกสองครั้ง
ได้อยู่
สิบวิ
โอเค
จะร้อนมาก
มี
คนขนาดนี้เราน่าไปนี่กันนะมงกฎหมายอย่าง
เออเนาะ
ไม่จะไปว่าผมผมอยากไปดันหลังจากนี้มากกว่า
ไม่วงกดมายาวก็
ใช่ด้านหลังจากนี้มันไอ้นี่กว่า
อ๋อ
เออมันเร้าใจกว่า
ไปต่อได้อ๋อ
ต้องไปให้ได้ใช่ไหมต้องฆ่ากอซ่าให้ได้ก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่
โกรสะ
เดี๋ยวผมไปดูมุมล่างให้ครับ
อ่ะ
เจเนไปดิไปเช็ดตัวบอสอ่ะไปเนี่ย
ผมอยู่บนแล้วกัน
อ่ะอ่า
วอด
เอาคุณพออยู่ฝั่งโน้นเนาะผมอยู่ตรงนี้ผมอยู่
หมายถึงว่าโยวาค่าเนี่ย
เดี๋ยวจริงจังเลยก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวก่อนได้ได้นะ
ผมไม่รู้
โอเคครับเตรียม
เดี๋ยวก่อน
ผมอยู่ฝั่งข้างขวาแล้วกัน
ตัวนะ เตรียมตัวนะครับ
ครับผม
หนึ่งสอง สามเอ้ย ขอโทษกดผิดไปกดโมเกะเดินเลื่อน
นานเลยไหมครับ
<laughs> ชิบหาย
ไปได้ดูภาพไม่ได้ดูภาพมาดูภาพไปนะใครยัง
โอ๊ย เจ๊
ทุกทุกคนทุกคนเห็นเอ้ยผมเพิ่งรู้ว่า
ไม่เห็นภาพดูภาพไปนะ
ไอพีซีขึ้นมาด้วยอ่ะ
กอเซอร์มีภาพนี่เออ
ทำไมเป็นคนหน้าตา
ผมกด no limit ไปแล้ว
ดีอย่างนั้น
ให้ผมถ่ายวิดีโอไว้ด้วยอ่ะเนี่ย
อ๋อโอเค จัดไป
<laughs>
ได้ได้ไอพีดีไปโชว์ด้วยอ่ะโหสุดยอด
แต่แต่ว่า
no limit ฉัน
อ่าเออคุณ
ได้
อุ้ย
โชคคุณโชค
ได้
รักมัน
แต่ว่าเพื่อนร่วมทีมไม่มี
สวยมากเลยนะ
no limit
ไม่มี no limit นะ
เอานะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณพรเขาก็ no limit วางแถบเอา
ได้เหรอ
นี่ครับ
<laughs>
มีมีขึ้นคำว่า let kick กอซ่าแอดจงเตะ
มัน
เออ
ตูดมันครับ
ทำไมโดน dispel หมดเลยล่ะ
ผมไม่โดนนะ
มัน dispel หมดเลยเหรอ
โอ้
อ่าผมล้างเองอ่ะ
ไม่ผมไม่โดนนะ
ผมล้าง
เคลียร์แล้ว
Why
ผมเคลียร์แล้ว
เจ้ย
ลองไงลอง test
no no limit ผมหายเกลี้ยงเลย
อ๋อ
เออนั่นแหละ ไหนๆมันไม่มีก็ให้มัน cooldown ไวๆไปเลยไป ไหนๆก็ไม่ได้ใช้แล้ว
ตอนมันกำลังจะถึงฉากต่อสู้มันจะมีสัญญาณให้เราไหมครับคุณโชค
ผมไม่รู้เลยครับ <laughs> อันนี้ผมกดผิดอ่ะโอเคคิดว่าน่าจะพร้อมพร้อมละ
ผมว่ากันแล้ว
มาละ
มาแล้วเออเนี่ย
เตรียมตัว
ถ้า
มันไม่ให้คุยอีกรอบเลยครับหรือไม่ให้คุยเลย
ถ้าเกิดเหตุการณ์สุดวิสัยผมสลับหนีนะสู้ๆนะทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยห้ามหนีดิ
เริ่มฮะได้ยังขอโทษยังยังยัง
เออ ว่ะ
หนึ่ง
อืม
โอเคเริ่ม
โอ้ยที่หายมันเกินแล้วโอ้โอ้โอ้แบบผมติดแข็ง
ไอ้ติดแข็ง
ผมติดอะไรบางอย่าง
ติดแข็ง
โอ้ผมติดแข็งว่ะชิบหายกูเรียนเปลี่ยนโลก
ไอ้ชิบหายแล้ว เฮ้ยอะไร
โอ
เสาหินเสาหิน
้
อันนี้อะไร
เสาหินเสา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 
อยู่ข้างบนเสาหนึ่งอยู่ข้างบน
คุณ
ขบวน
เสาหนึ่ง
นัทตัดคุณนัทตัดคุณ
เคลียร์แล้วครับ
โอเ
ขบวนเคลียร์
นัทคุณ
ค
แล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วขบวนเคลียร์แล้วตรงนู้นเคลียร์ยัง
นัทตัดคุณนัท
ผม
ครบแล้วครับ
โอเค
เอาคุณ
แล้ว
อุ้ยชิบหายยิงทีละหมื่น
นัทครับ
ขยับไม่ได้เดี๋ยว
แมนดาโกล่าฮาวลิง
อันนี้กิมมิคไหน
เฮ้ยเฟสสองแล้ว
ผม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 ติดแข่งผมโดน
กิมมิกนี้ครับเริ่มแล้วนะฮะ <laughs> เตรียมตัวอุ้ยเชี่ยมันมี Dead Hand ด้วย
เฮ้ยโอ้
ว่ามี
มึงเด็ดแทนกูทำหอยอะไรเนี่ย
โอ้โหเอลวิล่าแคนดี้ติด cooldown
ชุบได้ไหมครับป๊อป
คุณว่า ผมชุบให้ผมชุบให้
ชุบผมไม่ได้ชุบผมไม่ได้ชุบไม่ได้
ชุบไม่ได้
ผม
ชุบไม่ได้
โอ้โห
ผมขยับผมขยับไม่ได้
ผมยังใช้เอลวิล่าแคนดี้ไม่ได้ครับ
อ๋อผมแหลก
อันนี้ลำบากละ
ผมแหลกผมแหลก
กิมมิคต่อไปครับ
เอาแล้วกิมมิคซี คุณพรคุณพรคุณพรเรียบร้อย
ทุกคนแบบ วิ่งกันสนุกสนาน
อะไรเนี่ย
คุณพรเรียบร้อย
มาก
เหี้ยมาผ่า
ชิบหาย
โอ้ยแล้ว
ตู้
mimic อย่างเยอะเลย
อืม
หมดตู้หมด
ตูม
ไอ้กิมมิคนี้หลบไงอะ
ห้อง
Thunder Storm เนี่ย
อาจจะน่าจะน่าต้องกันลมอ่ะ
แป๊บนึง เดี๋ยวคุณนะ
แต่หิ
ผม
เอ้ยไม่
แต่หิ
ว่ามันลองลองดูสักพันครับผมอยากรู้มันผ่าตามอะไร
ผ่าหมดเลยผ่าหมดเลยผ่าสุ่ม
เออผมว่ามันผ่าสุ่ม
สุ่มอ่ะคนที่สุ่มรอบห้องตึ้ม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 
แต่ว่า นิวมาน่าจะกันได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่รู้สิกันลมดีกว่า
เวท
เป็น อืม
กันลมเหรอ
มาเราเราเหลือสิทธิ์ continue ครั้งสุดท้ายอยู่นะฮะ
หาคือติดเนี่ย
เพื่อเกียรติยศเพื่อศักดิ์ศรี
ของปรีดีพนมยงค์
ผมเรียกฮมนโยน พี่ดีพนมโยงฟรีดีด้วยนะก็ชอบอะ ชื่อเหมือนกับ เค โอ ดีศูนย์หนึ่ง
เฮ้ยเรามาเก็บหมากันเถอะ
เฮ้ยคุณไม่เคยดูวันพีซเหรอ ทำไมคุณแบบทำไมคุณถึงพูดว่าทำไมคุณถึงพูดว่าชื่อมันเหมือนเกียวดีศูนย์หนึ่งวะ
เอาที่ดีดู ผมไม่ดูวันพีซไง
ป๊อปป๊อปอยู่ปะเนี่ย
รู้จักแต่ไม่ดู
เ
มาแล้วมาแล้ว
เจ็บปะ
ออ
อะไรนะครับไป
คุณโทนรอคุณป๊อปก่อนนะ
ผมไม่จำเป็นต้องบากิไปหรือว่าให้ผมบากิ
ไม่ต้องก็ได้คุณโชค
ไม่ต้องเนาะ
เรายืนแยกกันอยู่แล้ว
อ่ะโอเค
ยืนแยกกันอยู่แล้วครับ
คุณพร คุณพรจะยืนข้างผมก็ได้ครับแต่ว่า
โผล่มา
เขาเขาพยายามนะ อ่ะโอเคผมผมจะผมผมจะ
เดี๋ยวกันน้ำกันน้ำเนาะ
ผมจะผมจะไม่กดผิดอีกต่อไปละ
กันน้ำเนาะโอเค
อ่ะครับทุกท่านพร้อมนะครับ
ครับผม
โอเคโก้
หนึ่งสอง หนึ่งสองลุย
เฟิร์สเฟิร์สกด แบบแบบผมพยายามปั๊มอย่างสุดความสามารถอยู่
What the fuck
ตัวกดที่หมายแข็งตายหา
แข็ง แข็ง
ติดติดเฮลแล้วครับผมติดเฮล
ติดแข็ง
ที่เหลือฝากด้วยทุกท่าน
ผมผมติดแข็งอีกแล้วโอเค
เสาหายเสาเสาล่างไม่มีครับล่างไม่มีเสาแล้ว
แป๊บแป๊บมาเดี๋ยวผมชนเอง
เมื่อกี้โดนเหลือห้าหมื่นห้าหมื่น
ตายหาแล้วตายหาแล้วโอ้โอ้แม่งฟอสโอ้
แมนดาโกล่าเริ่มแล้ว
ปั๊มหมด
โอ้แม่ง
แข็งอีกแล้ว
แม็กเพนหยุด
ปั๊ม
เดี๋ยวได้อยู่
ทุกคนติด curse แล้วนะ มันยังแบ็คเพนอยู่
แม็ก
เฮ้ยมันดึงผม
ของผมมันไม่เห็นสีทองแล้วอ่ะ
ดึงผมเข้าไป
โอ้ยไอ้เหี้ย Mimic Mimic นี่ฆ่าได้ปะครับ
ฆ่าได้คิดว่าฆ่าได้มันเกิดใหม่เฉย
ไม่ได้
ได้ฆ่าได้ฆ่าได้ฆ่าได้ผมผมตีไว้รอบนึง
ของผมมันไม่เห็นสีทองแล้วอ่ะของผมมันเห็นมันหายไปแล้ว
ฮิตมันเยอะนะมันเยอะมากนะ
เออถ้ามันไกลสีมันจะไม่สีมันจะเป็นสีทองจอผมเป็นสีทอง
เพราะคุณฟังครับ
อลามเลยเมื่อกี้
บ้าเอ้ย
โอ้ย
คอเซอร์ครับ
ตีไม่โดน ทุกคนตายกันหมดแล้วเหรอครับ
ๆเรียบร้อยแล้วครับ
ชิบหาย
หาจังหวะหาจังหวะชุบ
ไป
มีช็อป
โซโล่บอส
ได้
ชุบไม่ได้ชุบไม่ได้
ติดไอ้นี่อยู่ติดเฮลอยู่
แต่ผมอยู่
ทำไงดี
คุณนัทฆ่ากอเซอร์เลย
โซโล่โซโล่
เฮ้ยมันติด buff แค่สองนาทีเองนี่
มันก็ทุกอย่าง
มันรีเรื่อยๆ
แพ้นิ่งหลอดไล่
เอาแล้วเอาแล้วเฮลล่าแค
เอ้ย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 แสนสองแสนสอง
วี
แน่มึงตอนเนี้ย
แพ้ลิงชาร์จริง
แพริ่งนี่หมายความว่าไงหมายความว่ามันเป็น auto spell ตอนเราโดนตีเหรอ
มันการ auto ไง
มันกัน auto
กดกดเอเวล่าแคนดี้ไม่ได้ติด cooldown นะ
ใช่ครับมัน cooldown หนึ่งนาที
คนนี้คนนี้เขาไม่ทำอะไรนะเขาปั๊มสู้
อีอ่ะ
เอาเต้
แบดดิชิเอ้ยไม่ใช่ Ignition Break Charging Charging Power now Ignition Break Power Charge Ignition Break
ลอง
ตายนะคนรักแม่ง
สู้ในการ์ตูนที่พระเอกจะต้องนั่งชาร์จนั่งยืนชนแล้วก็ค่อยๆชาร์จ
เหมือนผมอยู่สุดจอบอสแล้วมันไอ้นี่ผมไม่ได้ มันมันไล่ผมซ้ำไม่ได้มั้ง
เกิดได้อะ
ผมเกิดได้เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยของผมอะ
ลงคอเตอร์กันอยู่เหรอ
ใช่
ใช่
ขอให้โชคดี
ถึงบอสแล้วเนี่ยถึงกอเซอร์แล้ว
ปั๊มหมดแล้วครับ
ตายแล้วปั๊มหมดเรียบร้อย
โอ้ยทำไม่เป็นไรพรุ่งนี้ยังมี
ไม่ความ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 เร็วคืออะไรรู้ไหมไอหีบบ้าเนี่ย <laughs> slash จี จี เยาะเย้ย
เอ้ยเดี๋ยวมันตีนะ
อ่าโอเคครับแยกย้ายแยกย้าย
เฮ้ยแต่ถือว่า
知らないことは知りたくなるの。好奇心は止められない。好きと嫌いは紙一重で僕の心は。